พรรคสัมมาธิปไตยได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาขาพรรคสัมมาธิปไตยจังหวัดอุบลราชธานี ลำดับที่สี่ ณ เฮือนศูนย์ศูนย์ ชุมชนราชธานีอโศก ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา คณะกรรมการสาขาเข้าร่วมจำนวน สิบแปด ท่าน และสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ท่าน โดยมีหัวหน้าพรรคสัมมาธิปไตย ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน หรืออาจารย์หมอเขียว เป็นประธานในการประชุม ภายในที่ประชุม ประธานสาขาพรรค คุณเสาวนีย์ สอนอาจ ได้มีการแจ้งข้อมูลของพรรคและสาขาพรรคให้ที่ประชุมทราบ ต่อจากนั้นเลขานุการสาขาพรรคได้แจ้งการดำเนินกิจกรรมของสาขาพรรคในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแผนดำเนินกิจกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ที่ประชุมทราบ เพื่อรับรองรายงานการประชุม ปิดท้ายการประชุมด้วยการบรรยายเรื่อง อุดมการณ์ทางการเมือง และแนวทางการขับเคลื่อนทางการเมืองของพรรคสัมมาธิปไตย โดยหัวหน้าพรรคสัมมาธิปไตย ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน หรืออาจารย์หมอเขียว และในวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที พรรคสัมมาธิปไตย จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บวรราชธานีอโศก จังหวัดอุบลราชธานี มีสมาชิกเข้าร่วมประชุมกว่า ห้าร้อย ท่าน ก่อนการประชุม ท่านสมณะเดินดินติขวีโร ท่านสมณะฟ้าไทยนาวาบุญนิยม และท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝันอโศกตระกูล กล่าวให้โอวาทในเรื่องการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรม มีคณะกรรมการสาขาพรรคเข้าร่วมประชุมทั้งสี่สาขา คือ ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสาน ภายในที่ประชุม ดอกเตอร์นิตยาพร ปทุมวรรณ เลขาธิการพรรค ได้มีการแจ้งข้อมูลของพรรคและสาขาพรรค โดยภาพรวมให้ที่ประชุมทราบ ต่อจากนั้นได้เปิดโอกาสให้ตัวแทนจากสาขาพรรคลำดับต่างๆ ได้บอกเล่าถึงความรู้สึก ความประทับใจ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมของสาขาพรรคในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และแผนการดำเนินงานขับเคลื่อนทั้งในปัจจุบันและในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด โดยเฉพาะในเรื่องการติดตามและตรวจสอบการทำงานของภาครัฐและองค์กรอิสระ ผ่านการร่วมมือของสมาชิกพรรคและประชาชนในการคัดค้านการจัดตั้งคาสิโน และการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายในประเทศไทย เพราะเล็งเห็นถึงทุกโทษภัยที่ยิ่งใหญ่ ที่จะตามมาถ้าหากปล่อยให้มีการดำเนินกิจการดังกล่าว ในที่ประชุมผู้อำนวยการพรรคได้มีการหารือเรื่องเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับการย้ายสถานที่ตั้งของสำนักงานสาขาพรรคสัมมาธิปไตยลำดับที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานี และการย้ายสถานที่ตั้งสำนักงานใหญ่ พรรคสัมมาธิปไตยให้แก่ที่ประชุมทราบ เพื่อโหวตรับรองเห็นด้วยซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ปิดท้ายการประชุมด้วยการบรรยายเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองและแนวทางการขับเคลื่อนงานทางการเมืองของพรรคสัมมาธิปไตย โดยหัวหน้าพรรคสัมมาธิปไตย ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนหรืออาจารย์หมอเขียว เพื่อการขับเคลื่อนงานการเมืองโลกุตระ สู่มวลมนุษยชาติเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เอาไม่พร้อม เอาไม่พร้อม พรรคสัมมาธิปไตยสู้สู้เย้